คนที่รักษาโรคซึมเศร้ามานานยังไม่หายนะครับควรจะต้องดูคลิปนี้นะครับเป็นสัญญาณเตือนโรคไบโพลาร์ในคนที่เป็นซึมเศร้า นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าโรคไบโพลาร์เนี่ยมันต้องเข้าใจก่อนว่ามันต่างจากโรคซึมเศร้าโรคไบโพลาร์ก็คือว่ามันมีทั้งอาการขั้วแมเนียกับขั้วซึมเศร้า นะครับแต่ถ้าเป็นโรคซึมเศร้ามันจะมีแต่ขั้วซึมเศร้าเท่านั้นนะครับปัญหาคืออะไรถ้าเรารักษาด้วยยาต้านเศร้าในโรคไบโพลาร์นะอาการจะไม่ดีขึ้นนะครับเพราะเรารักษาผิดโรคโดยสัญญาณเตือนนะครับใครตรงกับข้อไหนคอมเมนต์บอกกันหน่อยสั้นๆก็ได้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะครับข้อแรกนะครับเป็นซึมเศร้าหลังคลอดนะครับหรือว่ามีอาการหลอนหลังคลอดเช่นอะไรบ้างหูแว่วภาพหลอนหวาดระแวงนะครับอย่างที่สองนะครับเป็นซึมเศร้าที่กำเริบมากกว่าห้ารอบขึ้นไปข้อสามนะครับมีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคไบโพล่านะครับข้อที่สี่นะครับ มีลักษณะซึมเศร้าที่เรียกว่า atypical feature ซึมเศร้าแบบไม่ปกตินะครับเช่นอะไรบ้างนะครับคือเศร้านะแต่ยังมีอะไรที่ทำให้เรามีความสุขได้ขึ้นมานะครับ